พลังของการผ่อนแรง พลังของการผ่อนแรง ผมเคยพูดถึงมันมาแล้วครั้งหนึ่งและจะพูดอีกครั้งว่าส่วนใหญ่แล้ว คนที่อยู่ในด้าน E และ S จะไม่รู้จักคำที่สำคัญที่สุดคำหนึ่งในธุรกิจและคำนั้นก็คือ คานผ่อนแรง คานผ่อนแรงหมายถึงอะไร คานผ่อนแรงเป็นคำคำหนึ่งซึ่งอาจจะหมายถึงอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณสามารถทำเงินได้ จาก มากขึ้นโดยที่ทำงานน้อยลงคนที่อยู่ในด้าน E และด้าน S นั้นจะต้องทำงานหนักขึ้นถ้าเขาต้องการเงินมากขึ้นปัญหาก็คือว่าสินค้าของพวกเขาคือเวลาและเวลาที่เขามีอยู่ก็มีจำกัด ดังนั้นรายได้ของพวกเขาจึงจำกัดไปด้วยตามเวลาที่เขามี เวลาเราพูดกับคนอื่นเราก็พูดแบบนี้แหละชายรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่งแย้งขึ้นมีพวก คุณถึง3คนพยายามชักชวนผมให้เข้าร่วมทำธุรกิจนี้ด้วยและสิ่งที่พวกเขาพูดก็มีเพียงแต่ว่าสร้างธุรกิจสำเร็จแล้วก็จะได้เงินมากมาย แล้วมันผิดกันตรงไหนล่ะชายหนุ่มคนนั้นถามใช่มันเป็นสิ่งที่เราทำ และนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณก็ทำไม่ใช่หรือครับผมสร้างธุรกิจแต่ผมไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเพื่อแลกกับ เงิน ธุรกิจของผมคือทรัพย์สินการสร้างธุรกิจเป็นงานหนักแล้วผมก็ไม่ชอบทำงานหนัก ผมเกิดและโตที่ฮาวายโดยพื้นฐานแล้วผมเป็นคนขี้เกียจและรักอิสรภาพ ผมชอบที่จะนั่งที่ชายหาดและออกไปเล่นกระดานโต้คลื่นนั่นคือความสุขของผมและนี่คือเหตุผลที่ผมทำงานหนักในการสร้างธุรกิจขึ้นมาผมปฏิเสธที่จะทำงานในด้าน E และด้าน S เพราะผมเป็นคนขี้เกียจผมเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าชายหนุ่มคนหนึ่งสงสัยว่าผมกำลังแกล้งทำให้เขางง คุณบอกว่าคุณขี้เกียจคุณจึงเลือกที่จะทำงานหนักเพื่อสร้างธุรกิจมันฟังดูไม่สมเหตุสมผลกันเลย มันมีเหตุผลสิครับถ้า คุณเข้าใจดีว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่นักธุรกิจจริงๆแล้วผมเป็นนักลงทุนและการลงทุนของผมนั้นแหละที่ทำให้วิถีชีวิตของผมมีความสุขอย่างที่เป็นอยู่ดังนั้นเมื่อธุรกิจของ คุณเดินไปด้วยตัวของมันเองคุณก็จะมีอิสระและมีเวลาที่จะไปมองหาการลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์หุ้นพันธบัตรและธุรกิจอื่นๆต่อไป ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างช้าๆ การสร้างธุรกิจทำให้ คุณได้ผลลัพธ์สองประการ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นต่อการลงทุน นั่นคือเวลาและเงิน เวลาที่มากขึ้นและเงินที่มากขึ้น ผมเสริม และผมก็ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการซ่อมโถของบ้านแฝด หรือพยายามเลือกหาซื้อหุ้น สิ่งเหล่านั้นเป็นการลงทุนของคนที่อยู่ในด้าน S ซึ่งก็หมายถึงการลงทุนขนาดเล็ก และนักลงทุนรายเล็กส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่ต้องการลงทุน เพื่อทำเงิน เพราะพวกเขาไม่มีเงินลงทุนมาก แต่ด้วยเหตุ ที่ผมมีเงินมากเกินไป รัฐบาลจึงบังคับทางอ้อมให้ผมทำเงินนั้นกลับมาลงทุนใหม่ มิฉะนั้นผมก็จะต้องเสียภาษี ผมจึงนำเงินจากด้าน B นี้ไปลงทุน แต่ ผู้คนที่อยู่ในด้าน E ไม่มีทางเลือกใดๆเลย รัฐบาลเก็บภาษีพวกเขาก่อนที่เงินจะถึงมือ พวกเขาเสียอีก พวกเขาจึงมีทางเลือกน้อยมากสำหรับการลงทุน แต่สำหรับผมซึ่งมีโอกาสที่จะใช้มันก่อนที่จะต้องเสียภาษี ผมจึงลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ หุ้นที่มีมูลค่าสูง และ ธุรกิจอื่นๆ ผมสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อผมจะได้มีเงินไปลงทุนในการลงทุนแบบที่มหาเศรษฐีเขาลงทุนกัน คุณจะลงทุนในการสร้างธุรกิจในด้าน B เท่านั้น เพราะคุณต้องการเอาดอกผลจากการลงทุนไปลงทุนต่อ นั่นคือสิ่งที่คุณกำลังต้องการจะบอกใช่ไหม ดูผิวเผินแล้วก็คล้ายๆว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ผมจะพยายามอธิบายให้ละเอียดขึ้น ผมวาดรูปเงินสี่ด้านขึ้นมาแล้วพูดว่า พวกคุณยังจำเรื่องราวตอนที่พ่อรวยของผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเงินสี่ด้านให้ผมฟังตอนที่ผมยังเป็นเด็กได้หรือเปล่า นักเรียนในชั้นพยักหน้าและมีใคร จำเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปี 1943 ถึง 1986 และปี 1215 ได้บ้าง 1943 ผมอยู่ในด้าน E ด้าน 1986 ผมอยู่ในด้าน S และ 1215 ผมอยู่ในด้าน B ด้าน I ปี 1215 เป็นปีที่เซ็นสัญญาแมกคานาตา หญิงสาวคนหนึ่งตอบเป็นปีที่พวกนายทุนยึดอำนาจจากพระเจ้าจอห์นแห่งอังกฤษจากนั้นเป็นต้นมาพวกนายทุนก็เป็นผู้ออกกฎหมายแทนเก่งมากผมตอบดังนั้นเมื่อผมมีทางเลือกผมจึงต้องการเลือกที่จะลงทุนจากด้าน B เพราะกฎหมายในประโยชน์กับเจ้าของธุรกิจมากที่สุดเนื่องจากพวกเขาเป็นผู้ออกกฎหมายเองประเทศสหรัฐอเมริกาเริ่มก่อตั้งขึ้นจากการก่อการปฏิวัติในเรื่องของภาษีในปี 1773 หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ ที่บอสตันฮาร์เบอร์สหรัฐเติบโตอย่างรวดเร็วเพราะเป็นประเทศที่ปลอดภาษีในปี 1943 กฎหมายภาษีได้เปลี่ยนแปลงไป พวกที่ทำงานกินเงินเดือนเริ่มถูกหักภาษีจากเงินเดือนของเขา พวกคุณคงรู้เรื่องเหล่านี้ดีอยู่แล้ว แต่ผมอยากรู้ว่ามีใครบ้างที่เข้าใจประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องภาษีที่ผมพูดนี้ การเสียภาษีดูเหมือนกับเป็นเรื่องการแสดงความรักชาติโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก็มีแต่พวกที่อยู่ในด้าน E นั่นแหละที่เสียภาษีกันเป็นส่วนใหญ่ พวกคนที่อยู่ในด้าน S และด้าน B ก็ยังคงสามารถที่จะควบคุมภาษีที่เขาจะต้องจ่ายได้อยู่ดี หญิงสาวคนนั้นกล่าวต่อไปว่าในปี 1986 กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องภาษีได้เปลี่ยนอีกครั้ง คราวนี้มีผลกระทบกับผู้คนที่อยู่ในด้าน S เป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะพวกแพทย์ นักกฎหมาย วิศวกร สถาปนิก นักบัญชี และพวกที่ทำงานโดยใช้วิชาชีพอิสระต่างๆ ดูเหมือนกับว่า พวกคนรวยเปลี่ยนกฎเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองอยู่ดี พวกเศรษฐีทำเงินได้มากมายแต่เสียภาษีน้อยกว่าเพราะพวกเขาทำงานอยู่ในด้าน B